ครับวันนี้อยู่กับช่องพวกนางโง่นะครับ นี้เตรียมแล้วครับรถ ไปงานบุญ วัดอ่างทนงนะครับ ฝั่งนี้ก็เต็มอยู่นะครับ รถเซโดมครับวันนี้ พร้อมแล้ว รถจริงมั้งบ้านประจากิกบัตเทียร์ นี่รถเจ้าของบ้านครับ เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นครับคันนี้เจ้าถิ่น นี่ลูกพี่ต้อมครับ ดูลูกน้องพี่ต้อมนะครับ โอ้เจ้าของออกมาจากป่าครับ <laughs> สตาร์ทเครื่องออกแล้วครับ RT ครับ RT สเปอร์ ไปแล้วครับ นิ่มๆครับนิ่มๆนี่เสียเต้ยเสียเต้ย เปลี่ยนสีกระทะแล้วครับ จากสีส้มเป็นสีเทา ดุดันมากครับสีนี้ ตัวนี้เบรกหลังนะครับตัวนี้ นี่ กระบะเหล็กนะครับคันนี้เป็นกระบะเหล็ก ชุดเปลี่ยน รอครับรอสะอาด หมอกครับหมอก เดี๋ยวมอมรู้ครับ พร้อมออกพร้อมออก <laughs> นี่โอ้โหเยอะมากเลยครับรถ นี่สตาร์ทแล้วครับ ว่าจอยมันโยรถมาเลย
ถ้ารถมันเลี้ยงเฮ้ยเมืองก็เตือนเลย
โอ้ยมันเกี่ยวไว้
ไปจากเกี่ยวปัญหาน้องเยี่ยมมั่วหน่อยรถตั้งเลี้ยง
โอ้ ปัญหาน้ำมันมัว หอมครับหอมหอม คันนี้ โซนจากสนาม <laughs> เยอะ ไหนดีโดโอ้โหดีโดครับ โอ้วันนี้ไม่ใส่เสื้อมานะดีโดนี่พลาดอีกแล้วโอ้โห หมดเลย เสียโดมครับ จักรเพชรครับโค้งจักรเพชรโอ้โหยางโคตรโหดอ่ะ สุดไปอีก <laughs> ไปแล้วฝั่งนั้นไปแล้ว เรา เนี่ย บอง จุกรูนี่ครับเสียใหญ่สายบุญกับเจของเรา ฝากติดตามช่องผมด้วยนะเนี่ย <laughs> นี่เราไปคันนี้กันแล้วกัน หรือว่าคันนี้ดีฮะ ปอนทีรถหน่อยหน่อย นี่คันนี้นะครับนี่ วีโก้เอาวีโก้ไป ต้องเปิดเครื่องแล้วสิงห์พยอง นี่นะครับ จัดไปครับวันนี้ เครื่องเสียงพร้อมเฮ เอาตอนนี้ก็ไปถึงหน้าวัดแล้วนะครับมาชมกันต่อ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมกันบริจาควันนี้ได้ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ กับทีมงานของเราแล้วก็ขอขอบคุณ
ใส่อันเดียวนะห้ามใส่
คุณแม่สุบินเต้มงามนะครับที่บริจาคมาวันนี้
เอาไปนั่นให้พี่
ทางสวยและใจดีครับบริจาคมา 1,000 บาทนะครับ
โอเค
บริจาคมา 1,000 บาทนะครับวันนี้
กันมาตู้เลยปูน
กัดมาไกลต่างหากไอ้หา <laughs> ดูประท่านะกัดมาไกลต่างหาก
គេរាប់เลยនឹងយក
นี่ครับ
គេ
เยอะครับ
โอเค
นี่สายบุญครับพี่หน่วย อันนั้นพี่หน่วย นี่ทีมงานบ้านระเบาะครับ โอ้เบก นี่ครับทางวัด บ้านตะเคียนรามของเรานะครับ เดี๋ยวเราพามาชมวันนี้รถเยอะเยอะ นี่นะครับ ตามมั่วตามมั่ว นี่ครับ นี่
แขนยาวจ้าพี่
ขอบจำที่ย่อยหน่อย ครับพี่หน่วยครับพี่หน่วย โอ้โห
อร่อยไหม
นี่ยืมเลยครับยืม
วันนี้มาช้า
ห้วยยางครับโซนห้วยยางครับ อันนี้ เต้ยตำหนักศิลป์ครับโอ้ไหนเจ้าของโอ้โหเจ้าของ โอ้คนใส่หมวกนะครับไม่ใช่คนผมฟูถ้าคนผมฟูนั้นเสียอัน เสียอันเจ้าของเครื่อง160นี่นะครับอันนี้ พี่ต้อมเปิดโชมหน้าหน่อยพี่ต้อม โอ้ย เปิดหน้าหน่อย นี่รถต้อมครับ140 RT อันนี้ของครูยะนะครับมาประสานงานวันนี้ นี่ครับ ประธานสายโอ้โหน่าสายบุญเหมือนกันนะครับ นี่ครับเอ้ย <laughs> รอเลยนี่ครับวัดสวยงามครับ อันนี้ พี่ใหญ่เลยครับพี่ใหญ่สายบุญครับโอ้ รอครับผม <laughs> ลอง โอ้มาครับมองกรุ๊ป มาครับมาเยอะมากครับวันนี้ ดูครับเด็กวัดครับวันนี้ <laughs> โต๊ะรถนี้มีอะไรรินไหมครับ โอ้ยเดี๋ยวครับโอ้เสียแพงครับเสียแพง <laughs> โอ้โหนี่ครับเจ้าของร้าน หลบเมียครับมาเซ็นได้ครับมีอะไรมาก็จำนำได้
ไม่ใช่เจ้าอะไรกินมาจะนำ
<laughs> โอ้ มาแล้วนะครับนี่ครับอันนี้ขนปูนไว้บ้างครับวันนี้เครื่อง160เราวันนี้เอาออกงานแล้วนะครับ นี่ครับ รถป๊อปอยู่ก่อนเขาครับนำขบวน วันนี้ยอดรวมน่าจะได้ 3,000 กว่าบาทนะครับ ของทีมงานพวกนางงูครับ เซนี่ วันนี้มีคนซ้อนท้ายกี่คน
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ นี่ครับ
อร่อย
นี่ป๊อปปี้
ไอ้นี่
ไหนลูกสาว
ลูกก็ต้องเลี้ยงนะเนี่ย
<laughs> ลูกก็ต้องเลี้ยง
บุญก็ต้องทำด้วย
บุญก็ต้องทำ
เบียร์ก็ต้องกิน
เราไม่ได้ขับไม่ได้เขาซุยซุยกักซุยกัก
ลุงเล็กเราโอ้อาร์บาลโอ้ โหเสียใจ โอ้
เสียบเลยนี่นะเลย
เสียบเลยปู่
อันนี้ ออกได้ด้วย
ครับผม อันนี้คุณแม่เขาได้ร่วมบริจาค 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ
อันหนึ่ง
ทั้งสวยและใจดีครับ
อันหนึ่งอันสองอันสามลูกเสือ
ครับผม ใช่ครับ
ซื่อสัตย์ อันสไนไอเตโอเค อันนี้ห้า อันนี้10 10 10ก็คือห้าห้าแล้วก็หนึ่งโอเคนะ
ครับผม
ผ่าน
ขอบคุณครับคุณสุบินเต้มงามบริจาค 1,000 บาทนะครับวันนี้ นี่นะครับยอด นี่นะครับต้นเราได้ 3,000 กว่าบาทถือว่าก็เยอะพอสมควรนะครับ นี่เสียออด จากกี่มัว เอ้ยอปอน เนี่ยปอนอันนี้เจ๊ใหญ่ร้านหน้าวัดนะครับโอ้โห เสียโลนี้เกือบชนผมเลยเนี่ย โอ้ยถ่ายแล้ว
นี้ไปใส่ท้ายเงินในต้น
อ๋อขอบคุณครับผม
กล้วย ไปใส่ในต้นกล้วยนะ
นี่นะครับ เข้าไปในวัดนะครับ วันนี้ไป ลุงเล็กเราได้
หลวงปู่ก็ได้ตัดไม้ตรงนั้นนะครับมาสร้างศาลา
ยกไปวันนี้ไปสวด อันนี้ก่อนนะครับ
พ่อแม่ดูจะรู้ว่าตรงนี้มันจะเป็นศาลาไม้สองชั้น
แล้วเลยไปเลย เนาะมอ ขึ้นมาข้างบน
ตรงนั้นก็คือ
เอ้ยนี่มาเลยนี่น้ำเบ็ดตะกมอมอย่างเดียวเลยเว้ย
ก่อนก็จะมี
มือนี่
พระธรรมตรงนี้นะครับสูงประมาณ
เล่นจ้ะไม่ดีเลย
4 ชั้นนะครับ
โอ้
เป็นไม้ทั้งต้นเลยเป็นไม้ธรรมชาติเดิม
ควรเคยคลิปนี้จ้อ
เอาวันนี้เรา
อะไรเดิมไม้เดิมเรียก ตกกัดโมเดลนรุ่ยมวนนะที่ข่าวทาสไล
นี่ เจ้าวัด
สไลนี้ได้รถแคมเยื่องนะเปิดอีกโยกองเชิงสมัยเดิม รุ่ยมัวเธอ แต่พอเราเอาเธอวัดในรถเราก็เกิดเคยมา ตรงอ่างพนมนั้นได้สร้างประโยชน์ให้กับชาวตะเคียนรามของเรา
อันนี้วัดตะเคียนรามครับหลวงปู่สาย
ไม่เฉพาะแต่ตะเคียนรามลือจากตุ่มหรือเกยเยยทา
อันนี้หลวงพี่ใหม่
ไม้บางส่วนที่ตัดมาก็ต้องเอาไปแลกสังกะสีเพราะไม่มีเงินซื้อ ไปแลกกับแจ็คที่บุพรรณเพื่อเอาสังกะสีมามุงศาลาสองชั้น
นี่ลูกสาว
ฉะนั้นพอเราเอา